สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Asia Focus รู้รอบเอเชียวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดียครับซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปดูตลาดรถยนต์ของอินเดียที่ตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจโลกแล้วนะครับยอดขายรถยนต์ในอินเดียมีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องทั้งปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ปัจจัยเรื่องของนโยบายด้านพลังงานของประเทศอินเดีย แต่อย่างไรก็ตามครับบรรดาผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งนักลงทุนก็ยังคงเชื่อมั่นว่าอินเดียยังเป็นตลาดรถยนต์ที่สดใสในอนาคตครับ วิกฤตหนี้สาธารณะในยุโรปและปัญหาการว่างงานในสหรัฐส่งผลให้ยอดขายรถยนต์ในแถบตะวันตกพลอยตกต่ำตามไปด้วยบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จึงหันมาพึ่งพาตลาดเกิดใหม่เป็นแหล่งขับเคลื่อนการเติบโตแต่ตอนนี้ครับตลาดที่เคยบูมขนาดใหญ่อย่างอินเดียก็เริ่มส่งสัญญาณเชิงลบออกมาบ้างแล้ว Financial Times รายงานว่าตลาดรถยนต์ในอินเดียกำลังประสบกับภาวะชะลอตัวอย่างผิดปกติยอดขายนั้นปรับตัวร่วงลงมาอย่างหนักในเดือนสิงหาคมซึ่งเปรียบเสมือนสัญญาณเตือนที่ชี้ว่าเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำที่สุดในรอบกว่า 10 ปีตลอดจนราคาเชื้อเพลิงและอัตราดอกเบี้ยที่พุ่งสูงขึ้นอาจจะทำให้ตลาดรถยนต์เผชิญกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่อีกครั้งเหมือนกับปี 2551 เมื่อครั้งวิกฤตเศรษฐกิจสหรัฐปะทุขึ้น ส่วนตัวเลขยอดขายรถยนต์ในเดือนกันยายนครับซึ่งเป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลที่ตามปกติผู้คนจะออกมาจับจ่ายซื้อหาสินค้าแต่ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ทั้งหมด 7 แห่งของอินเดียก็ยังไม่เห็นยอดขายที่กระเตื้องขึ้นมามากนักโดยยอดขายโดยรวมเบื้องต้นเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 0.6% ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอานิสงส์จากยอดขายที่แข็งแกร่งของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างมารุติซูซูกิที่พุ่งขึ้นมา 12.7% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนขณะที่รายอื่นนั้นยังคงซบเซา ด้านฮุนไดนะครับซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ที่มียอดขายอันดับ 2 ในอินเดียก็เจอปัญหาว่าขายรถยนต์ได้น้อยลงมากถึง 14.2% ในเดือนกันยายนไม่ต่างจากอันดับที่ 3 อย่างทาทามอเตอร์สที่ยอดขายหายไปถึง 17.7% จนต้องมีการลดกำลังการผลิตซึ่งความต้องการโดยรวมที่ยังคงแผ่วลงมานะครับก็ทำให้นักวิเคราะห์จาก LMC Automotive ได้ปรับลดคาดการยอดขายรถยนต์ในอินเดียปีนี้ลงมาเหลือเพียง 2.5 ล้านคันมีการเติบโต 11% แม้ว่าจะยังเป็นการเติบโตที่ตัวเลข 2 หลักแต่ก็ยังห่างไกลจากการขยายตัวถึง 30% ที่เคยทำไว้ได้เมื่อ 2 ปีก่อน นอกจากนี้ครับการที่รัฐบาลปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลถึง 14% เมื่อกลางเดือนกันยายนเพื่อเป็นการลดภาระการอุดหนุนพลังงานของรัฐก็ส่งผลกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ โดยค่ายรถยนต์ต่างๆก็พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการเพิ่มศักยภาพการใช้เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลและก็มีการออกรถรุ่นใหม่ๆที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นแต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้ผลมากนักถ้าดูจากยอดขายที่ยังคงชะลอตัวอย่างไรก็ตามครับประธานบริหารของนิสสันในอินเดียก็ไม่หวั่นไหวกับตัวเลขที่น่าผิดหวังในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยมองว่าในระยะสั้นตลาดอินเดียจะมีความผันผวนแต่ในระยะยาวตลาดของประเทศนี้จะยังคงเติบโตได้แบบก้าวกระโดดต่อไปแน่นอน คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ตลาดรถยนต์ในอินเดียจะมีการซบเซานะครับแต่ถ้าดูไปที่ศักยภาพของอินเดียครับเราจะพบว่าตลาดรถยนต์ในอินเดียมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมากนะครับเพราะถ้าหากเราไปดูจำนวนรถยนต์นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประชากรในเวลานี้ครับประชากรที่มีรถยนต์ในอินเดียมีเพียงแค่ 1.3% เท่านั้นในขณะที่ประเทศจีนนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 4.4% แล้วและถ้าดูทั่วโลกนะครับมีประชากรที่มีรถยนต์เป็นของตนเองมากถึง 14% เพราะฉะนั้นอินเดียยังมีโอกาสในการเติบโตได้อีกมหาศาลครับ